พระแม่ลักษมีมาใช่ไหมคะ
อ๋อ อุ๊ยกระแสไว <chuckles> อ่าเมื่อวานค่ะเมื่อวานเพิ่งได้มีโอกาสไปนะคะซึ่งเป็นครั้งแรกที่ต่ายไปไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีนะคะแต่ว่าองค์พระพรหมที่อยู่ตรงนั้นน่ะต่ายไปไหว้อยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าห่างหายไปหลายปีแล้วแต่คราวนี้ตั้งแต่และทีมงานก็เรามีอะไรหลายอย่างที่ทำด้วยค่ะ ไม่ได้ถึงขนาดว่ามูแต่ว่าตั้งใจไปขอพรเลยจริงๆขอพรว่าให้สิ่งที่ลูกทำ ทำให้เราแบบมีจิตใจที่มุ่งมั่นแล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ให้ได้มากแล้วก็อย่าได้มีอะไรที่เป็นอุปสรรคขอให้ราบรื่นทุกอย่าง ก็จะขอประมาณนี้ค่ะ
อย่างเช่น
เพราะมันอยู่ในช่วงที่คนขอความรักนะคะพี่ต่ายช่วงนี้
ใช่ ใช่ผู้ชายลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ขอพระแม่ลักษมี
เป็นกระแสมาก
อ๋อ
ประทานให้หน่อยอะไร
ไม่ได้ขอเลยเอาจริงๆค่ะไม่ได้พูดถึงไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องของความรักเลยงานล้วนๆค่ะงานล้วนๆแล้วก็ครอบครัวหน้าที่การงานการทำงานล้วนๆ
เพราะหลายคนจะเห็นคลิปพี่ต่ายแล้วแซวว่าพี่ต่ายได้ถือเล็บหรือเปล่าว่าไปขอคู่ว่าจะได้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างงี้นะคะพี่ต่ายกระแสมันมาช่วงนี้
ขอรูปคนที่ชอบเอาไปขอพระแม่ลักษมี
ไม่มีไม่มีค่ะไม่ได้ถือไปค่ะไม่ได้ถือ
ไม่มีเนาะ สยบข่าวลือเนาะแม่เนาะไม่ได้ขอใช่ไหม
อุ๊ยลืออย่างนั้นด้วยเหรอ <chuckles> ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่ได้ถือรูปใครไปแล้วก็ไม่ได้ขออะไรพิเศษแบบนั้นขอเรื่องงานค่ะ
อย่างตัวพี่ต่ายเองนับถือแม่ลักษมียังไงบ้าง คือแบบรู้จักยังไง
อ่า จริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเราเนาะก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่นะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าในแต่ละจังหวะแล้วก็โอกาสของต่ายมากกว่าว่าจังหวะนี้เราตั้งใจที่อยากจะไปขอพรแล้วเราอยู่ตรงไหนของประเทศไทยแล้วก็ตรงนั้นคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างซึ่งวันที่น้องๆทีมงานชวนนะคะแต่ก็อยู่กรุงเทพพอดี เราก็ช่วงนี้เราว่างเราไปขอกันดีกว่าเนาะจะได้รู้สึกสบายใจเพราะว่า แม้แต่ว่าเรื่องเพลงเรื่องการทำโชว์หรือว่าเรื่องทำธุรกิจอะไรก็ตามแน่นอน ปลายทางเรามีความตั้งใจเราก็อยากจะไปถึงเป้าหมายก็จริงแต่ว่าความกังวลมันจะเกิดขึ้นในทุกหน้าที่ในทุกอาชีพอยู่แล้วก็เลยคิดว่าไปสักหน่อยเราขอพรจากพ่อจากแม่เราขอพรจากครูบาอาจารย์หรือจาก เพื่อนร่วมงานหรือคนที่มีประสบการณ์เราขอแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราได้เป็นสิ่งหนึ่งที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจเราก็ไปสักหน่อยพอไปแล้วเราก็รู้สึกสบายใจ
เห็นว่าขอเรื่องธุรกิจ